ไปที่ตำบลหัวไผ่สิงห์บุรีครับ ได้จัดโครงการเกษตรปลอดภัย ห่วงใยผู้บริโภค เนื่องในงานกินอยู่อย่างไทย ที่บึงบางกระเจ็ดครับ วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 นายเฉลิมชัย พึ่งปาน เกษตรอำเภอเมืองสิงห์บุรี ได้เป็นประธานเปิดงานโครงการเกษตรปลอดภัย ห่วงใยผู้บริโภค เนื่องในงานกินอยู่อย่างไทย ณ บริเวณบึงบางกระเจ็ด ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี โดยศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลหัวไผ่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ นำโดยนายทวีปจูมั่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ ในนามของเกษตรกรตำบลหัวไผ่กล่าวต้อนรับครับ ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีพื้นที่ 10,819 ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมครับ ที่มีการเพาะปลูกพืชหลากหลายชนิดที่มีระบบน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติจากลำน้ำหลายสายไหลผ่าน สามารถทำการเกษตร ชลประทานได้เกือบทั้งปีครับ ซึ่งได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง เป็นกลไกขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเกษตรอย่างมีส่วนร่วมครับ ในระดับพื้นที่เป็นส่วนกลางในการบริการด้านการเกษตร ช่วยปรับปรุงหรือพัฒนาการเกษตรให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล สถานการณ์และความต้องการของท้องถิ่น ตลอดจนนะครับ จัดทำแผนพัฒนาการเกษตร และถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร โดยการบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลครับ โครงการเกษตรปลอดภัยห่วงใยผู้บริโภค เป็นรูปแบบหนึ่งของการสร้างการรับรู้ พร้อมกับถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรไปในคราวเดียวกัน เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะเกษตรกรจะได้รับการบริการตรวจสารพิษในร่างกาย และองค์ความรู้ด้านการเกษตร มาให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรถึงในพื้นที่ทีเดียวครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ก็ได้ใช้โอกาสนี้ครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเข้ารับบริการหรือปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กิจกรรมภายในงานก็มีการปั่นจักรยานชมของดีรอบตำบลหัวไผ่ ตลาดสีเขียว การประกวดการแต่งกายจ้าบและสวยงาม การปั่นจักรยานน้ำผู้สูงวัย การประกวดพืชผักและไม้ผลปลอดสารพิษ การตรวจสารพิษตกค้างในร่างกาย ฐานเรียนรู้การผลิตพืชปลอดสารพิษ และการผลิตผลิตภัณฑ์ บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจครับ
เป็นการผสมผสานกันแต่ว่างานจริงๆคืองานกินอยู่อย่างไทย
ครับ
กินอยู่อย่างไทยก็ต้องเอาวัฒนธรรมเรื่องการกินเรื่องความเป็นอยู่วัฒนธรรมเรื่องการแต่งกายเข้ามาผสมผสานแต่สิ่งสำคัญที่สุดภาคเช้านี้มีเรื่องของเกษตรโดยศูนย์เทคโนโลยี
ครับ
เข้ามาจัดงานในเรื่องเกษตรปลอดภัย เพราะเราจะปลูกฝังให้ชาวบ้านคนในหัวไผ่เนี่ยรู้จักทำมาหากินรู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
โดยไปเข้าโครงการ1แปลง1บ้านเป็นโครงการ ปลูกเองกินเองเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย
ครับ
นะครับแล้วก็จนกระทั่งหมู่ที่7เนี่ยได้รับรางวัลเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศ
ครับ
เป็นรางวัลพระราชทานนะครับส่วน
อืม
ในอนาคตเนี่ยเราจะให้ตรงบึงบางกระเจ็ดเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม
ครับ
ในเชิง ความเป็นอยู่ เราก็เลยใช้พื้นน้ำกับพื้นดินเนี่ยผสมผสานกัน
ครับ
โดยวันนี้บริษัทเขาได้ส่งเรือจักรยานรุ่นใหม่นะฮะให้มา พี่น้องได้ลองดูว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะออกกำลังกายได้ไหม
ครับ
เราก็จะเห็นแล้วว่าอย่างป้าปิ่นเนี่ยอายุ 84 ปีเนี่ยสามารถ ขี่จักรยานในน้ำได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคงจะต้อง ประกาศเป็นทางการว่า ตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวผสมผสานระหว่างพื้นบกพื้นน้ำและอีกอันหนึ่งตรงนี้เป็นแหล่งธนาคาร
ครับ
เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์มาก มีทั้งปลา มีทั้งหอยขม
ครับ
มีทั้งหอยลาย มีทั้งหอยน้ำเงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นใครจะมากางเต็นท์นอนที่นี่ถ้าอยากกินหอยก็งมหอยแล้วทำกินกันเอง
อ๋อ
ก็นะ
เทศกาลปีใหม่เทศกาลคริสต์มาสพอดีเลยใช่เลยครับ
ครับผมครับผม
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเราดูแล 24 ชั่วโมง
บึงบางกระเจ็ด
บึงบางกระเจ็ดตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
หัวไผ่สิงห์บุรี ครับ
เชิญท่านผอ.
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์อาหารกันครับ
ได้ครับเดี๋ยวมื้อกลางวันนี้จะได้พิสูจน์อาหารพื้นบ้านของหัวไผ่นะครับ
ครับ
ผอ.หน่อย
ผอ.มีอะไรพูดไหมครับ
ครับก็เมื่อกี้นี้ได้ทดสอบนะครับ เรือจักรยานนะครับ จักรยานน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะรองรับได้กับบุคลากรทุกคนเลยนะครับ
ลง
ไม่ว่าจะอายุต่างๆนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับพอดี
ไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงก็ใช้ได้นะเพียงแค่ อยู่ในความคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับก็จะทำได้อย่างปลอดภัยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ
จักรยานนะครับ ทีมปั่นจักรยานนะครับ น้ำดื่มนะครับอยู่ด้านซ้ายของเวทีนะครับ
เข้ามาร่วมกัน
ครับ
นะครับในการท่องเที่ยว
วิวมันหลักล้าน
นี่
วิวหลักล้านครับวิวหลักล้านครับ
ครับ
คุยได้คุยได้ แล้ววันนี้ที่ผมไปปั่นไปชมท้องที่ต่างๆเขาก็โอเคครับ
ครับ
หลายๆที่เขาก็โอเคมากครับก็
แสดงว่าเป็นจุดท่องเที่ยวได้อย่างสบายๆนะ
ได้อย่างสบายเลยครับ เพียงแต่ว่าเข้าไปประสานกับ กลุ่มต่างๆเขาให้โอเค แล้วผมว่าที่เนี้ยเหมาะจะเป็นการท่องเที่ยวมากที่สุด
หัวไผ่นะครับ
ครับหัวไผ่เนี่ยครับเป็นเหมาะที่การท่องเที่ยวมากที่สุด
แกงบวน
ครับ
ซึ่งเป็นต้นตำรับที่ถวายร .5 ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทายาท
ครับ
จากหัวป่าตำบล
ครับ
ครับ
หัวป่ามาทำให้วันนี้เพื่อพิเศษกับนักปั่น
อืม
โดยเฉพาะนะแล้วก็จะเป็นอาหารของสิงห์บุรี นะครับ
แกง
มันเป็นยังไงล่ะฮะ
ลองดูเนี่ยเหมือนพะโล้ไหม
แกงบวนคล้ายๆกันก็จะมีหมูสามชั้นมีไส้หมูมีตับ
เนาะ ครับผม
นะครับคล้ายๆพะโล้
เนี่ยเหมือนพะโล้นะครับ
แต่จะเน้นหนักไปในเรื่องเครื่องเทศ
ในสมัยร.5ใช่ไหมฮะ
ในสมัยร .5
เคยทำให้ท่านเสวย
เคยทำให้ท่านเสวยครับ
นี่มีเครื่องในด้วย
ครับ
มา
ครับผม
ตักเลยครับ
เป็นไงฮะ
อร่อยไหมฮะ
ลองชิมก่อนลองชิม
<laughs>
ชิมเลย
อ๋อเหรอ
ต้องพิสูจน์กันหน่อย
รสชาติเป็นไงฮะ
เป็นไงครับ
ก็หวานนิดนึงกลมกล่อมดีค่ะ
ใกล้เคียง
เคย
น่าจะไม่ใกล้เคียงก็คล้ายๆค่ะ
หวานนิด
ๆออกหวานนิดๆ
จะครับ
กินสมุนไพร
ครับ แกงอะไรพี่
แกงบวน
แกงบวนนะครับ
แกงบวน
ประจำสิงห์บุรี
แรกผมนึกว่าเหมือนแกงบอน
ต้มฟัก
ต้มฟักไก่ฟักหรือแฟง
ฟักค่ะลูกฟัก
ถ้าฟักมันจะเปื่อยง่ายแต่แฟงเปื่อยยากใช่ไหมครับ แต่แน่ๆเลยไก่เปื่อยแล้ว ใช่ไหมครับ ต่อมาอะไรเอ่ย
ผัดหมี่ไทย
อันนี้แบบไทยเดิมเลยเนี่ย เนาะไม่ได้กินนานแล้วนะหมี่กะทิ หมี่กะทิเป็นไงหมี่กะทิ
เราไปหลงหมี่กะทิไปหลงอะไร
ใช่อันนี้หมี่ไทยอันนี้อะไรครับ
ลาบปลาค่ะปลาค่ะ
ลาบปากลาบปาก
ลาบปาก
นึกว่าลาบปาก
ลากายปลากาย
กลายเป็นอะไร
ลาบปลากาย
กลายเป็น
อร่อยครับ
กลายเป็น
กลายเป็นอร่อย
กลายเป็นอร่อย ครับผม เหนื่อยไหมครับปั่นมานี่
ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่าปั่นอย่างนี้ผมเคยมันเป็น100 กิโล
ครับอายุเท่าไหร่ละ
72ครับ
โอ้แข็งแรง
เบาเลย72ปั่นไป100 กิโล
เก่งมาก
เยี่ยมเลยครับอายุยืนถึง100 ปีแน่นอน เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหมือนกัน
สบายสบายแล้ว
ลาบปลากรายนะ อันนี้กลายเป็นอะไรฮะ
ก็กลายเป็นอร่อยไป
กลายเป็นลาบ
กระบิดกระบวนยั่วยวนใจคนไง
อะไร
กระบิดกระบวนกระบิดกระบวนยั่วยวนใจชายยั่วยวนใจคน
ใจคนหรือใจชาย
ใจชาย
ใจชายแกงกระบวนเนี่ยนะครับ
ครับ
กระบิดกระบวนยั่วยวนใจชายพี่สองชามเลยพี่
บริเวณนี้เราสร้างความหวังไว้ที่จะมารองรับการท่องเที่ยวจะเป็นตลาดนัดสีเขียว นะฮะตลาดนัดสีเขียวหมายความว่ายังไงคือเป็นตลาดบ้านๆใครมีอะไรก็ออกมาขาย นะครับเป็นของผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากชุมชน
เกิดจากชุมชนเอง
อย่างเนี้ย ก็เป็นประชาชนอยู่ในหมู่ที่ 11
ไม่ใช่แม่ค้าโดยตรง
ก็ไม่ใช่แม่ค้าเชิงธุรกิจ ก็คือมีเวลาว่างก็ทำไปขายนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของขนมไทยๆที่ทำออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว
มีฝีมือทุกอย่างเนาะ
ก็ออกไปขายตามตลาดนัดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย และส่วนอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระดับจังหวัด นะฮะเล่าให้ฟังหน่อยว่า กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มอะไรชื่ออะไรนะฮะและผลิตภัณฑ์เป็นยังไง
จากสารบ้านหัวไผ่พัฒนา 4.0 ค่ะ เป็นน้องใหม่ค่ะ เพิ่งตั้งกลุ่มเมื่อปี 2562 ค่ะ เมื่อปลายปีค่ะ เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ
ครับโอ้โหนี่ผลงาน
ค่ะ
เก็บรายละเอียดน่าดูเลย
อันนี้ราคา
อันนี้ราคา 5,500
5,500 เห็นไหม นี่งานฝีมือ
แตกต่างเป็นงานฝีมือที่มี
หัตถศิลป์
จบในตัว
ค่ะนี่เป็น
ครับ
สินค้าโอท็อป5 ดาวค่ะ
สวยงามมาก สนใจก็ติดต่อได้
ค่ะ
อันนี้ล่ะมาทำอะไร
เป็นผักปลอดสารพิษ
อ๋อเอามาขายใช่ไหมใส่กระทงเนี่ยฮะตลาดสีเขียวควรจะเป็นอย่างนี้ หรือตลาดบ้านๆควรจะเป็นอย่างเงี้ย
มีบวบมีหลายอย่างค่ะมีพวกมะเขือ
ต่อไปเนี่ยเราจะ ถ้าประเภทพวกนี้เราจะให้ขายคนเดียว
ครับ
แต่ให้เก็บมาฝากกันเพราะนั้นมันจะไม่ต้องมาไม่ใช่มา10 คน
ครับ
ผักเหมือนกันอันนี้มาฝากกันถึงเวลาเย็นๆก็มาคิดเงินกลับบ้าน
ครับ
ส่วนกำไรก็ให้คนขาย อันนี้ก็เป็นกลุ่ม ทองม้วน หมู่ 10เนาะ แล้ววันนี้เขาไปแวะหรือเปล่าจักรยานแวะนะได้ถ่ายรูปใช่ไหม ออกไม่ทัน เขาซื้อด้วย อันนี้ก็เป็นทองม้วนซึ่งเป็นรวมประชาชนรวมกลุ่มกันอยู่ในหมู่ที่ 10ของตำบลหัวไผ่ อันนี้ก็เป็นแม่ค้าผัดไทยเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ก็ทำผัดไทยโบราณ ลองเล่าให้ฟังที่มันโบราณยังไง ต้องเล่าให้ฟังได้
ได้สูตรมาจากของคุณยายอะค่ะ
ครับ
เป็นวิธีการทำน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บ
ครับ
ค่ะแล้วก็นำมาเคี่ยวให้ชิมให้ได้รสชาติเลยแล้วเวลาเราผัดเราก็ไม่ต้องแช่เส้นเราก็ใช้วิธีใช้น้ำเปล่าผัดก่อนให้เส้นนุ่ม
ครับ
เพื่อที่เส้นมันจะได้เหนียวแล้วถึงจะมาใส่น้ำเชื่อมอีกรอบนึงแล้วก็มีผัก และอันนี้ ให้ลองได้เลยค่ะลองทานดู
จะเก็บไป
ขอบคุณครับ
ได้
เดี๋ยวได้มาไปลองนี่เป็น
ปฏิบัติชอบทำให้
ที่ไม่เหมือนใครทั้งประเทศไทยผมท้าอย่างนี้นะฮะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งกรอบนอก
ครับ
นะแล้วก็แป้งกรอบเนี่ยไม่ใช่กรอบแข็งมันเป็นกรอบนิ่ม แต่ว่าในความนิ่มของเขาเนี่ยมีความกรอบอยู่ แล้วไส้เนี่ยจะนิ่มนะ สูตรเนี่ยมาจากตระกูลกล่อมจินดา
ครับ
คือคุณยายสงวนกล่อมจินดา นี่ลูกชาย
สวัสดีครับ
ฉะนั้นสูตรเนี้ย
กล่อมจินดาครับ
มันจะไม่มีที่ไหนในประเทศ
ครับ
แล้วลองเล่าที่จำคุณแม่ทำให้ทานได้ไหมตอนเด็ก
ๆสมัยเด็กๆนี่เนาะเราก็ขี้เกียจมั่งขยันมั่งคุณแม่ให้ปั้น ไอ้ถั่วเนี่ยปั้นถั่วเนี่ยเราบางทีเราก็อยากให้เสร็จเร็วเนาะก็ปั้นใหญ่มั่งเล็กมั่งประมาณนี้แต่ตอนตามสนุกครับความเป็นเด็กนะครับใช้
เอาถุงนึง
ใหญ่ๆสมัยก่อนแล้วก็มีสากยาวๆตามกันสนุกสนานครับ
ครับ แต่ นี้ได้วิชามาเลย
ถ่ายทอดของ
ครับ
พี่ๆน้องๆกันครับสมัยแม่ถ่ายทอดไปให้เยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูวิธีการปั้น
อ๋อ ครับ
นะฮะวิธีการปั้นวิธีการคิดว่ากงหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ หยิบมาเท่าไหร่เพราะมันต้องคิดเรื่องต้นทุน
อ๋อ ครับ
คิดเรื่องธุรกิจ
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นผมเป็นนายกใหม่ๆเราก็ไปทำระบบธุรกิจให้เขานะฮะเขาก็เลยรู้ว่าถ้าเขาขายกงหนึ่งเนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าการตลาดเท่าไหร่
ครับ
ค่าแรงเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็จะเอากำไรเท่าไหร่ วันนี้ถนัดแล้วใช่ไหม คือหยิบมาแล้วรู้ว่าควรจะปั้นก้อนขนาดไหนถึงจะเป็นวงเท่ากัน
ครับ
ว่าชำนาญแล้วเมื่อแรกต้องหยิบแล้วก็ไปชั่งใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องช่างแล้ว
อันนี้ไม่ต้องชั่งแล้วชำนาญแล้วนะครับชำนาญแล้ว
มืออาชีพแล้ว
พอปั้นมาทำกงแล้วนะฮะกระบวนการตรงนี้เสร็จก็จะมาชุบแป้ง
ครับ
แล้วที่เขามาคัดเลือกกันอยู่ตรงไหน
นู่นใต้ทางโน้นเลยครับทางโดมเลย
ศาลาใหญ่นะ
ขนมกงหัวไผ่พันปีพันปีนี่คืออายุคนทำเหรอครับ
อายุคนทำ
<laughs>
นี่คือวิธีการทอด
ครับ
วิธีการทอด
ทำไมไม่เรียกขนมตะไล มันเหมือนตะไลที่ขึ้นฟ้าวิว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  นะครับลองชิมหน่อย
ถุงละ50 บาทเป็นชิ้นก็ได้ค่ะพี่เป็นชิ้นก็ได้ค่ะ
กรอบหวานอร่อยไม่หวานจัด
ต้องจำไว้
เค็มเค็ม
ไม่ได้
ไม่ใส่ถุงมือ ไม่เค็มนะครับผมล้อเล่น
เมื่อกี้จำได้พลอยแดง
รับลูก
อร่อยครับ
พลอยแดงเลย
ขนมกง
ที่เป็นขนมกงเพราะว่าลักษณะการทำของมันจะเขาจะปั้นเป็นวงกลมๆนะครับวงกลมๆโตสักประมาณเท่านิ้วก้อยไม่เกินนี้แหละครับหลังจากนั้นก็จะทำผ่าครึ่งเป็นเครื่องหมายบวกเชื่อมแล้วเชื่อมทั้งสี่ทิศมันก็เหมือนกับเป็นกรงนะครับเป็นกรงจักรอะไรประมาณนี้นะครับ อร่อยครับขนมกงนะครับเป็นขนมที่หายากมากเดี๋ยวนี้ เป็นขนมกงตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายรสชาติอร่อยครับ ท่านใดที่อยากจะมาชิมมาได้นะครับที่หมู่ 9 ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับอร่อยครับรับรองครับ